สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะฝนจะชวนทุกคนมายำมะม่วงกินนะคะ คือฝนได้มะม่วงมาจากบูซานนะคะ ที่เนี่ยถามว่ามีไหมมีนะคะ แต่ว่าฝนไม่เคยเจออันแบบแข็งๆเลยนะคะ ก็เลยไปเจอที่บูซานนะคะ ได้มา2ลูกนะคะ ลูกนี้เริ่มนิ่มแล้วนะคะทุกคน ลูกนี้ยังแข็งอยู่เดี๋ยววันนี้ฝนจะยำลูกหนึ่งนะคะ จะลองยำดูนะคะว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะ ฝนก็ไม่ค่อยชอบเนื้อมันหรอกคือมันไม่เหมือนมะม่วงบ้านเรานะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองยำดูนะคะ เดี๋ยวไปทำกินด้วยกันนะคะ ไปกันค่ะ ลูกใหญ่อยู่นะทุกคน เดี๋ยวจะปอกเปลือกก่อนนะคะ มันเป็นมะม่วงอะไรไม่รู้ฝนก็ไม่รู้จักนะคะ แก่แล้วนะคะ เหลืองๆแล้วเนี่ย ไม่มีที่ขูดนะคะ เราก็จะสับเอาเนาะ น้ำลายไหลแล้วนะคะทุกคน ข้างในคือนิ่มแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะสุกหรือว่าเหี่ยวนะทุกคน ฝนก็จะทำน้ำยำนะคะ อันนี้เป็นพริกนะคะ ที่แบบคั่วเองเนาะ ใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ดนะคะ กินไม่ไหว <laughs> ผงนัวนะคะ น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้านะคะ หน่อยหนึ่ง แต่ว่าฝนก็ไม่เคยใส่หรอกนะคะ แต่ว่ามันอาจจะอร่อยมากกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำอยู่บ้านเราอะ <laughs> ไม่รู้สิ บอกไม่ถูกนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เบิ่งก่อนเด้อ ย่านถือเกลืออยู่ <laughs> ใส่หอมแดงลงไป มะม่วงนะคะ มะม่วง หอมมากทุกคน ฝนไม่รู้ว่ามีใครทำเหมือนฝนหรือเปล่านะคะ ฝนชอบใส่ข้าวคั่วไปหน่อยหนึ่งนะทุกคน <laughs> มันจะได้หอมๆ ถั่วลิสงนะคะ บี้ก่อน เสร็จแล้วเรียบร้อย ขาดอะไรไหมอ่ะ เหมือนขาดอะไรเลยเนาะเราจะทานคู่กับมันฝรั่งนะคะ คือไม่รู้จะกินกับอะไรนะคะ ก็มีมันฝรั่งทอดนะคะ น่าจะเข้ากันดีนะคะทุกคน
อร่อยมาก
สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
กลับมาพอดีนะคะ ก็
อร่อยมาก
แมงโก้ <laughs> กินหลายตอนแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย
ไปหนึ่งทีโอเคแล้วนะ เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ พอดีไปได้ไส้กรอกของ CP นะคะมา ก็เลยจะลองดูว่ามันจะเค็มไหมนะคะ แบบ <laughs> ไส้กรอกที่นี่คือเค็มมากนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะได้อยู่ ไม่เค็ม ไม่เหม็น ไม่ขิว ผ่าน ของ CP ฝนเข้าไปชื่อ เอ้ย ฝนเข้าไปชื่ออะไร ฝนเข้าไปซื้อในช็อปนะคะ ในช็อปของ CP นะคะ คือจะเข้าไปหาไส้กรอกเลย แต่ไปเจอก็มีแต่แบบเนี้ย ก็เลยเอานี้มา โอเค โอเค อร่อย มันฝรั่ง อร่อยมาก สามีกินไปหลายคำนะคะบอกว่าอร่อย ทำเสร็จสักพักแล้วนะคะ ก็ พ่อปู่กับสามีนะคะ ไปช้อปปิ้งมา เพิ่งกลับ ก็ สเต็ปเดิมนะคะ ก็คือหิวข้าวแล้วก็ อยากดื่มชา <laughs> ก็เลยเตรียมอะไรให้เขาก่อน ก็เราก็เลยเพิ่งมาได้กิน พอดีไอ้ตัวนี้ก็เข้าเครื่องพอดีเลย เมื่อวานไปห้างนะคะ ก็ไปเจอไส้กรอกซีพีเหมือนกัน แต่มันห่อใหญ่เกินนะคะ ก็เลยไม่กล้าเอามา เพราะว่าซื้ออันนี้มาแล้วนะ ก็คือแบบจะเอามาชิมก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวมันเค็ม <laughs> กลัวมันเค็มนะทุกคน ตามมาร์เก็ตแถวเนี้ย มะม่วงมี แต่ว่า ฝนไปซื้อที่ไรมันมีแต่เหี่ยวอะ ไม่เคยเจออันแข็งๆ อันนี้ไปเจออยู่ เมโทรบูซานะคะ ผัวยังบอกว่าจะซื้อกลับมาที่นี่จริงๆเหรอ <laughs> แล้วก็ จับดูก็มีอยู่2ลูกนะคะที่แข็ง นอกนั้นก็นิ่มหมดเลย ถ้ามะม่วงเปรี้ยวอีกหน่อยนะ เข้ากันเลย เริ่มเผ็ดแล้วนะคะ คือพริก <coughs> ที่คั่วเองอะ เผ็ดมาก โอ้ เผ็ดมากจริงๆแบบ ฝนก็ไปซื้อพริกตุรกีนะคะ มาผสมนะคะ ก็ยังเผ็ดอยู่ <laughs> แบบสุดนะคะ ตอนแรกพี่ชาย เขานะแบบ เอามาเลย เอามาเลยแบบเขาจะเอาไป ที่ทำงาน ฝนบอกว่ามันเผ็ดมากเลยนะ มันไม่เหมือนพริกตุรกีนะอะไรเงี้ย เขาบอกว่าไม่เป็นไร เขาแบบเหมือนมันไหวไหวอะไรเงี้ยนะ อยากลองไง เตะนิดเดียวนะคะแบบไม่เอาเลย <laughs> มันเผ็ดมากจริง อยู่ตุรกีนะคะ เข้าปีที่2แล้ว เริ่มกินอาหารตุรกีได้แล้ว สลัดก็กิน โยเกิร์ตก็กิน ซุปก็กิน ซุปนี่คือต้องทำเองนะ ถึงจะกินนะคะ เพราะว่าแบบ บางบ้านอะ ถ้าใส่หอมใหญ่ ก็หนักหอมใหญ่จนแบบเหม็นอะ กินไม่ได้ อร่อยมาก ถ้าได้ กุ้งแห้งเนาะ กุ้งแห้งไม่ก็ปลากรอบเนาะ คงจะฟินมากกว่านี้ <laughs> เริ่มเผ็ดนะทุกคน พ่อปู่แกมาถึง แกก็เรียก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  ไม่รู้แกเรียกอะไร เรียกอยู่นั่นแหละ จนบางทีฝนก็รำคาญนะ ชอบเรียกอ่ะ เรียกแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรอ่ะ แบบเรียก งง คำสุดท้าย อร่อย หอมข้าวคั่วนะคะ ได้กลิ่นปลาร้า มีความคล้ายกะปิ ตีกันกับน้ำปลา มันก็เลยแบบเหมือนกะปิ มันก็เลยฟินนะคะ เข้ากัน ขาดแค่กุ้งแห้งหรือไม่ก็ปลากรอบแค่นั้นเองนะ แบบจะฟินมากกว่านี้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นการแบบชวนมาทำยำมะม่วงนะคะ แล้วก็มากินด้วยกันนะคะ พูดคุยเล็กๆน้อยๆเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ